ถึงแม้คุณจะไม่เจ้าชู้แต่ชีวิตคู่ก็จะถูกทดสอบ2 ครั้ง ไม่ว่าหญิงหรือชายถ้าคุณเป็นคนเจ้าชู้การใช้ชีวิตคู่คงมีความสุขได้ยาก ก็ความเชื่อใจไว้ใจที่ต้องมีให้กันนั้นมันยากเต็มที แต่ถึงแม้คุณจะไม่เป็นคนเจ้าชู้ก็ตาม โลกนี้จะทดสอบชีวิตคู่ของคุณ2 ครั้งใหญ่ๆครั้งใดที่ช่วงชีวิตคู่ต้องลำบากอาจจะมาจากการงานการเงินหดหายธุรกิจพังทลาย สถานการณ์แบบนี้มีไว้ทดสอบจิตใจฝ่ายหญิง เธออาจเริ่มไม่มั่นใจในความสามารถของฝ่ายชาย ผู้ชายคนนี้ยังมีดีอยู่ไหม หรือเป็นไปได้ว่าหมดสภาพแล้ว ก่อนหน้านั้น ฉันเดาว่าเป็นเงาะป่าปลอมตัวมา แต่ทำไมไม่ถอดรูปเงาะสักคราเอ๊ะหรือรจนาแบบฉันนั้นเข้าใจผิด ฉันอยากสบายนะฉันไม่อยากลำบากถ้าหากมีคนอื่นเข้ามาฉันคิดว่าฉันเอาตัวรอดดีกว่า ลาก่อนนะ ช่วงเวลาลำบากแบบนั้นเคยเป็นกันไหม มันมีไว้ใช้ทดสอบผู้หญิงโดยเฉพาะ บางคนก็ผ่าน บางคนก็พลาด จึงทำให้บางคู่ต้องพังไปอย่างน่าเสียดายจริงๆส่วนบททดสอบผู้ชาย จะพบได้ในช่วงที่ชีวิตสำเร็จระดับหนึ่ง ธุรกิจเติบโตมีชื่อเสียงเงินทอง เสน่ห์มากมายก่ายกองก็เข้ามา ผู้ชายจึงเริ่มคิดว่า ควรถึงเวลาหาความสุขใส่ตัวแล้ว มองหาหมอนข้างอันใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม ก็หมอนข้างอันเดิมดิ้นท่าเดิมแถมเริ่มเก่า ลืมมองความเป็นเราที่ลำบากมาด้วยกัน ผู้ชายหลายคนก็สอบตกที่บททดสอบนี้เลยต้องเสียผู้หญิงดีๆคนนั้นไป ไม่ว่าจะเป็นใครที่ผ่าน หรือใครที่พลาด ก็ไม่อาจย้อนกลับมาแก้ไขอดีตได้ ขอให้เป็นบทเรียนที่เราต้องจำเอาไว้เพื่อใช้ทดสอบครั้งใหม่ในอนาคต